สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Arissara Promdaung ค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ วันนี้จะมารายงานผลการปฏิบัติสหกิจศึกษาที่ศูนย์ข่าวทานตะวันจังหวัดขอนแก่นค่ะ ค่ะสำหรับศูนย์ข่าวทานตะวันนะคะ ศูนย์ข่าวทานตะวันจะเป็นศูนย์ข่าวท้องถิ่นในจังหวัดขอนแก่นค่ะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2547 นะคะแต่เดิมเป็นศูนย์วิทยุรับแจ้งเหตุค่ะ ต่อมาในภายหลังนะคะ ในช่วงปี 2561 2560 ค่ะได้มาเปลี่ยนเป็นศูนย์ข่าวท้องถิ่นค่ะเป็นองค์กรภาคเอกชนที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะคะ ปัจจุบันทำงานร่วมกับช่อง PPTV 36 ในฐานะสตริงเกอร์หรือว่าสื่อตัวแทนท้องถิ่นค่ะ แล้วก็หน้าที่หลักของศูนย์ข่าวทานตะวันก็จะเป็นการนำเสนอข่าวสารในจังหวัดขอนแก่นผ่าน Facebook Fanpage แล้วก็เว็บไซต์ของศูนย์ข่าวทานตะวันเองค่ะ แล้วก็ส่งข่าวไปยังช่อง PPTV 36 ค่ะ ส่วนตำแหน่งที่ไปฝึกนะคะ เป็นตำแหน่งผู้ช่วยผู้สื่อข่าวค่ะ ก็จะมีหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็จะมีหน้าที่การลงพื้นที่ทำข่าวกับผู้สื่อข่าวมีช่วยถือไมค์สัมภาษณ์ มีถอดเนื้อหาเทปข่าว แล้วก็แกะคำสัมภาษณ์ แล้วก็เขียนโครงร่างข่าวให้ผู้สื่อข่าวค่ะ แล้วก็จะมีการช่วยบันทึกภาพนิ่งบันทึกภาพวิดีโอมีช่วยไลฟ์สดในเพจ Facebook บ้างค่ะสำหรับประสบการณ์ที่ได้จากการไปฝึกงานในครั้งนี้นะคะ ก็หลักๆเลยก็คือได้เรียนรู้วิธีการทำข่าวของผู้สื่อข่าวค่ะ ว่ากว่าจะได้แต่ละข่าวนี้เขาต้องทำยังไงบ้าง ก็จะมีการลงพื้นที่ไปที่ไกลๆ แล้วก็มีการคิดสคริปต์ที่จะสัมภาษณ์ มีการเตรียมเซตอุปกรณ์ กล้อง มีการที่จะต้องเข้าหาผู้คนที่จะต้องไปสัมภาษณ์ การติดต่อกับผู้คนทั้งเป็นชาวบ้านหรือว่าเป็นระดับข้าราชการอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้ประสบการณ์ตรงนี้ค่ะ ส่วนสำหรับภาคนิพนธ์นะคะของดิฉันได้ศึกษาการศึกษาปัญหาอาชญากรรมในจังหวัดขอนแก่นจากการนำเสนอข่าวของศูนย์ข่าวทานตะวันผ่าน Facebook Fanpage ค่ะ สำหรับที่มานะคะก็คือจากการลงพื้นที่ทำข่าวของผู้วิจัยนะคะ ได้พบเห็นปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่นในทุกๆวันค่ะ แล้วก็คิดว่ามีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นหรือว่าร้ายแรงขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นอาชญากรรมประเภทจี้ปล้น ขโมย จนถึงฆาตกรรมค่ะ ซึ่งถือว่าอาชญากรรมเป็นปัญหาของสังคมที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อน แล้วก็ยังเป็นปัจจัยที่ถ่วงความเจริญ ของสังคมนะคะ ผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะศึกษาปัญหาอาชญากรรมในจังหวัดขอนแก่นค่ะ จากการนำเสนอข่าวของศูนย์ข่าวทันตะวันนะคะ ซึ่งจะศึกษาในช่วงระหว่างปี 2561 ถึง 2563 ค่ะ คำถามหลักของวิจัยนะคะ 1. แนวโน้มของปัญหาอาชญากรรมในจังหวัดขอนแก่นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร 2. วิธีการนำเสนอข่าวของศูนย์ข่าวทานตะวันเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ ก็เพื่อ 1 ก็เพื่อศึกษาเพื่อวิเคราะห์ปัญหาอาชญากรรมและความเปลี่ยนแปลงของปัญหาอาชญากรรมในจังหวัดขอนแก่นผ่านการนำเสนอข่าวในระหว่างปี 2561 ถึง 2563 ค่ะ แล้วก็ 2 เพื่อศึกษาวิธีการนำเสนอข่าวของศูนย์ข่าวทานตะวันในจังหวัดขอนแก่นค่ะ วิธีการศึกษานะคะจะแบ่งเป็น 2 ลักษณะก็คือการศึกษาผ่านข่าวอาชญากรรมที่นำเสนอผ่าน Facebook ค่ะ แล้วก็การศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องทั้งหมด 15 ชิ้น แล้วก็จะเป็นการสัมภาษณ์ผู้ให้ข้อมูลหลักทั้ง 3 ท่านค่ะ ค่ะสำหรับผลการศึกษานะคะ ผลการศึกษาของผู้วิจัยได้แบ่งออกเป็น 5 ประเด็นดังนี้นะคะ ก็คือ 1. ปัญหาอาชญากรรมในจังหวัดขอนแก่นระหว่างปี 2561 ถึง 2563 ที่นำเสนอผ่านข่าวของศูนย์ข่าวทานตะวันผ่าน Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ 2 จะเป็นสาเหตุปัจจัยการเกิดอาชญากรรม 3 จะเป็นผลกระทบจากการเกิดอาชญากรรม 4 จะเป็นสถิติข้อมูลส่วนตัวของผู้ก่อเหตุอาชญากรรมแล้วก็เหยื่อค่ะ และสุดท้ายจะเป็นการนำเสนอข่าวของศูนย์ข่าวทานตะวันในช่วงระหว่างปี 2561 ถึง 2563 ค่ะ ค่ะสำหรับในประเด็นแรกนะคะ ปัญหาอาชญากรรมในระหว่างปี 2561 ถึง 2563 จากการนำเสนอข่าวนะคะ ก็ผู้วิจัยได้พบข่าวอาชญากรรม อยู่ 5 ประเภทหลักนะคะ ก็คืออาชญากรรมประเภทปล้น จี้ ชิงทรัพย์ ลักทรัพย์ อาชญากรรมประเภทยาเสพติด อาชญากรรมประเภทฆ่าตัวตาย แล้วก็อาชญากรรมประเภทฆาตกรรม สุดท้ายจะเป็นอาชญากรรมประเภททำร้ายร่างกายค่ะ ค่ะ ผู้วิจัยได้รวบรวมสถิติข่าวในปี 2561 ถึง 2563 ออกมาเป็นกราฟดังนี้นะคะ พบข่าวอาชญากรรมทั้งหมด 219 ข่าวค่ะ จากกราฟก็จะแสดงให้เห็นว่าข่าวอาชญากรรมที่เกิดขึ้นเยอะที่สุดระหว่างปี 2561 ถึง 2563 เนี่ยค่ะ อันดับหนึ่งจะเป็นข่าวอาชญากรรมประเภทปล้นจี้ชิงทรัพย์ลักทรัพย์ค่ะ รวมทั้งหมด 3 ปีจะมี 80 ข่าวค่ะ อันดับที่ 2 จะเป็นยาเสพติดค่ะ มีทั้งหมด 46 ข่าวค่ะ อันดับที่ 3 จะเป็นฆ่าตัวตายค่ะ 35 ข่าว อันดับที่ 4 จะเป็นฆาตกรรม 33 ข่าวค่ะ ส่วนอันดับสุดท้ายจะเป็นทำร้ายร่างกาย 30 ข่าวค่ะ ซึ่งจะเห็นได้เลยนะคะว่าแต่ละปีนี้อาชญากรรมจะแต่ละประเภทจะเพิ่มขึ้นในทุกๆปีค่ะ แต่ว่าจะมีอาชญากรรม ประเภทยาเสพติดนะคะ ที่จะลดลงในช่วงปี 2563 ค่ะ ค่ะสำหรับปัจจัยการเกิดเหตุอาชญากรรมนะคะ ผู้วิจัยรวบรวมจากการอ่านเนื้อข่าวทั้งหมด ในปี 2561 ถึง 2563 ค่ะ รวบรวมปัจจัยออกมา แต่เป็นปัจจัยการเกิดอาชญากรรมแต่ละประเภทดังนี้ค่ะ ปัจจัยการเกิดอาชญากรรมประเภทปล้นจี้ชิงทรัพย์ลักทรัพย์นะคะ อันดับหนึ่งก็คือความยากจนค่ะ การตกงานหรือว่าการไม่มีเงินของ คนในสังคมค่ะรองลงมาจะเป็นปัจจัยจากสภาพสังคมที่อยู่ลำดับต่อมาก็จะเป็นปัญหาทางจิตเวชค่ะ ส่วนปัจจัยการเกิดอาชญากรรมยาเสพติดนะคะปัจจัยอันดับที่ 1 จะเป็นปัญหาทางด้านเศรษฐกิจค่ะรองลงมาจะเป็น สภาพปัญหาสภาพสังคมที่อยู่ แล้วก็จะเป็นปัญหาทางจิตเวชตามลำดับค่ะสำหรับปัจจัยการเกิดอาชญากรรมประเภทฆาตกรรมนะคะ อันดับที่ 1 จะเป็นการทะเลาะวิวาทค่ะ รองลงมาคือสาเหตุจากการเสพสิ่งมึนเมานะคะ แล้วก็จะเป็นรองลงมาจะเป็นปัญหาทางจิตเวชค่ะ ค่ะสำหรับปัจจัยการเกิดอาชญากรรมประเภทฆ่าตัวตายนะคะ อันดับหนึ่งจะคือความเครียดค่ะ ต่อมาจะเป็นปัญหาทางจิตเวชก็คือปัญหาทางอารมณ์ ทางสภาพจิตใจค่ะ แล้วก็ปัจจัยอื่นๆตามลำดับค่ะ สำหรับสุดท้ายจะเป็นปัจจัยการเกิดอาชญากรรมประเภททำร้ายร่างกายค่ะ อันดับหนึ่งก็คือการทะเลาะวิวาทเช่นเดียวกันกับการฆาตกรรมค่ะรองลงมาก็จะเป็นการทำร้ายเพื่อชิงทรัพย์ การทำร้ายเพื่อต้องการทรัพย์ ต่อมาจะเป็นปัญหาทางจิตเวชตามลำดับค่ะ ค่ะสำหรับผลกระทบจากการเกิดอาชญากรรมนะคะ ผู้วิจัยได้รวบรวมแล้วก็วิเคราะห์ผลกระทบจากการเกิดอาชญากรรมทั้งหมดออกมาได้อยู่ 2 ประเด็นหลักค่ะ ก็คือผลกระทบต่อเหยื่ออาชญากรรม แล้วก็ผลกระทบต่อสังคมค่ะ ส่วนผลกระทบต่อเหยื่ออาชญากรรมนะคะ ซึ่งส่งผลกระทบในหลายระดับค่ะ แต่โดยทั่วไปแล้วอาชญากรรมจะส่งผลต่อเหยื่อใน 3 ด้านนี้ค่ะ ก็คือด้านผลกระทบทางร่างกายค่ะ จะเกิดความบาดเจ็บทางร่างกาย หรือว่าอาจจะมีผลกระทบที่ส่งผลให้ร่างกายผิดปกติไปค่ะ 2 จะเป็นผลกระทบทางด้านอารมณ์ค่ะ เหยื่อที่ได้รับผลจากการเกิดอาชญากรรมก็จะมีความรู้สึกที่กระทบกระเทือนต่อจิตใจทางจิตใจแล้วก็ทางอารมณ์ค่ะ ก็จะมีอาการเครียดนอนไม่หลับ หรืออาจจะถึงขั้นมีอาการผิดปกติทางจิตค่ะ 2 แล้วคือผลกระทบทางด้านการเงินค่ะ ซึ่งการเกิดอาชญากรรมก็ส่งผลกระทบต่อทางด้านทรัพย์สินทางด้านการเงินของผู้ตกเป็นเหยื่อค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผลกระทบทางด้านสังคมค่ะ ซึ่งจะกระทบต่อสังคมชุมชนให้เกิดความเสียหาย เกิดความไม่ปลอดภัย แล้วก็เกิดความไม่สงบสุขของคนในสังคมค่ะ ซึ่งสถิติต่อมาเป็นสถิติข้อมูลส่วนตัวของผู้ก่อเหตุอาชญากรรมแล้วก็เหยื่อนะคะ จากการรวบรวมสถิติในตรงนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ เหยื่อจากอาชญากรรมจะเป็นเพศหญิงถึง 70% ค่ะ อายุจะอยู่ที่ระหว่าง 19 ถึง 70 ปี ส่วนเหยื่ออาชญากรรมที่เป็นเพศชายจะมี 30% ค่ะ อายุระหว่าง 20 ถึง 70 ปีค่ะ ต่อมาจะเป็นผู้ก่อเหตุอาชญากรรมนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเพศชายถึง 80% ค่ะ อายุระหว่าง 19 ถึง 50 ปี ส่วนผู้ก่อเหตุจะเป็นเพศหญิงอยู่ที่ 20% ค่ะ อายุระหว่าง 18 ถึง 60 ปีค่ะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าผู้ก่อเหตุอาชญากรรมนะคะ มักจะเลือกเหยื่อที่เป็นเพศหญิงนะคะ ด้วยสาเหตุที่ว่าเหยื่อที่เป็นเพศหญิงเนี่ยจะไม่มีทางสู้นะคะ แล้วก็ผู้ก่อเหตุที่เป็นเพศชายนี้ก็จะได้เปรียบค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นประเด็นสุดท้ายของการศึกษานะคะ ก็คือการนำเสนอข่าวของศูนย์ข่าวทานตะวันค่ะ ซึ่งผู้วิจัยนะคะได้วิเคราะห์การกระบวนการนำเสนอของเขา แล้วก็วิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงในการนำเสนอข่าวของเขานะคะ ซึ่งกระบวนการการทำข่าวของศูนย์ข่าวทานตะวันก็จะมีอยู่ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ก็คือผู้สื่อข่าวจะได้รับแจ้งข่าวแล้วก็แจ้งหรือว่าแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายจากผู้สื่อข่าวท้องถิ่นด้วยกันเอง หรือจากบรรณาธิการหรือว่าจากประชาชนที่แจ้งเข้ามาค่ะ พอได้รับข้อมูลตรงนี้แล้วผู้สื่อข่าวแล้วก็ช่างภาพจะลงพื้นที่เพื่อทำข่าวค่ะ พอลงพื้นที่ทำข่าวเสร็จผู้สื่อข่าวก็จะนำเทปนำข่าวที่ได้จากการลงพื้นที่มาเขียนมาเรียบเรียงใหม่แล้วก็ตัดต่อเพื่อสู่ขั้นตอนการนำเสนอข่าวค่ะ ส่วนการนำเสนอข่าว ของศูนย์ข่าวทานตะวันนะคะโดยจะใช้แพลตฟอร์มหลักก็คือ Facebook ค่ะ ส่วน Facebook นี่จะเป็นช่องทางหลักในการนำเสนอข่าวของศูนย์ข่าวทานตะวันเลยค่ะ ซึ่งการนำเสนอข่าวนะคะก็จะต้องมี ปัจจัยที่ทำให้เกิดความน่าสนใจนะคะจากการสัมภาษณ์ของผู้วิจัยนะคะที่สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวประจำศูนย์ข่าวทานตะวันนะคะ ก็ได้ให้ปัจจัยในการนำเสนอข่าวของศูนย์ข่าวทานตะวันมีดังนี้ค่ะปัจจัยด้านที่1ก็คือผู้สื่อข่าวค่ะ ผู้สื่อข่าวก็คือปัจจัยหลักในกระบวนการนำเสนอข่าวนะคะเพราะว่าผู้สื่อข่าวจะเป็นผู้ที่ออกไปหาข่าวออกไปทำข่าวจนถึงแม้กระทั่งเขียนข่าวตัดต่อข่าว การที่จะนำเสนอข่าวได้นี่ก็คืออยู่ที่ผู้สื่อข่าวเป็นหลักด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นการเลือกหัวข้อข่าวนะคะ ผู้สื่อข่าวจะต้องอาศัยประสบการณ์ในการตัดสินใจในการเลือกหัวข้อข่าวที่คิดว่าน่าจะเป็นที่สนใจของประชาชนค่ะซึ่งการเลือกก็ขึ้นอยู่กับ ดุลยพินิจของตัวผู้สื่อข่าวตัวบรรณาธิการเองด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะต้องอาศัยประสบการณ์ในการทำข่าวค่ะ2จะเป็นเทคนิคการนำเสนอนะคะก็จะมีอยู่2เทคนิคค่ะก็คือการพาดหัวข่าวค่ะแล้วก็ การเขียนเนื้อหาข่าวค่ะการพาดหัวข่าวของศูนย์ข่าวทานตะวันนะคะก็จะเป็นการเหมือนสรุปเรื่องให้อยู่ในบรรทัดเดียวค่ะ จะไม่ใช้คำฟุ่มเฟือยหรือว่า จะไม่เขียนให้ มีความงงหรือว่าเขียนให้เข้าใจได้เลยค่ะว่าข่าวนี้เป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเนื้อหาข่าวก็ ศูนย์ข่าวทานตะวันจะเน้นการนำเสนอข่าวที่มีเนื้อหาที่ครบแล้วก็มีอ้างอิงค่ะ ก็คือการที่จะนำเนื้อข่าวมาลงได้เขาจะต้องไปสัมภาษณ์ด้วยตัวเองหรือว่า จากการที่สำนักข่าวอื่นสัมภาษณ์แล้วก็แชร์ข่าวมาให้อย่างเงี้ยค่ะคือจะไม่ นำเนื้อข่าวที่ไม่มีอ้างอิงมาลงค่ะต่อไปเป็นการเปรียบเทียบ ความเปลี่ยนแปลงการนำเสนอข่าวของศูนย์ข่าวทานตะวันในปี 2561 ถึง 2563 นะคะ ในช่วงปี 2561 นะคะก็จะเห็นได้ว่าการนำเสนอข่าวของศูนย์ข่าวทานตะวันนั้นยังมีการเขียน หรือว่าเรียบเรียงข้อความที่ยังไม่ค่อยมีความน่าสนใจหรือว่า อาจจะอ่านยากค่ะ แล้วก็การใช้ภาพประกอบหรือว่าวิดีโอก็ยังมีไม่ค่อยปรากฏให้เห็นมากนักค่ะ ซึ่งก็จะ ทำให้ผู้คนอาจจะยังไม่ค่อยชอบหรือว่าไม่ค่อยอยากอ่านเท่าไหร่ค่ะ ส่วนในปี 2562 นะคะ ก็จะ มีการใช้ภาพประกอบมากขึ้นค่ะ แล้วก็พาดหัวข่าวที่สั้นลงนะคะ แต่ว่า เหมือนเนื้อข่าวจะหายไปค่ะ แล้วก็ยังจะมีคำผิดอยู่บ้างค่ะ ซึ่งในปี 2562 นี้ศูนย์ข่าวทานตะวันยังไม่ค่อยมีการเติบโตพัฒนาการทางด้าน การนำเสนอข่าวจากปี 2561 เท่าไหร่นะคะ ต่อมาจะเป็นปี 2563 ค่ะ จะเห็นได้ว่า จะมีการใช้ ไลฟ์สดขึ้นมาค่ะ แล้วก็ มีการใช้ภาพที่ดูเข้าใจง่าย แล้วก็การเขียนหัวข่าวที่ดูน่าสนใจขึ้น เขียนกระชับขึ้นค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมี การ ทำเหมือนภาพกราฟิกขึ้นมาเพื่อ ให้มีความน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็มีการใช้โลโก้ของศูนย์ข่าวใส่ลงไปใน ภาพกราฟิกนะคะ เพื่อเหมือน ให้ภาพมันดูมีที่มาที่ไปแล้วก็ ดูน่าสนใจมากขึ้นค่ะ มีการใช้ลูกเล่นไลฟ์สดใน Facebook นะคะ แล้วก็ การพัฒนาทางด้านการทำภาพกราฟิกให้มันดู มีความสวยงามแล้วก็ มีความน่าสนใจมากขึ้นค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกลูกเล่นหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาของศูนย์ข่าวทานตะวันนะคะ ก็คือการ ทำเป็น สรุป ข่าวประจำวันค่ะ โดยให้ผู้สื่อข่าว มาอ่านข่าวมาอ่านข่าวสรุปประจำวันนะคะ โดยทำเป็นแพลตฟอร์มคล้ายๆรายการโทรทัศน์ค่ะ ซึ่งก็จะได้รับความสนใจจาก ลูกเพจหรือว่าผู้ที่ติดตามนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้อยากที่จะมานั่งไล่อ่านข่าวอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะฟังใน คลิปนี้จบทีเดียว อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้ศูนย์ข่าวทานตะวันได้ ความนิยมเพิ่มขึ้นนะคะ ในช่วงปีนี้ แล้วก็มีสปอนเซอร์นะคะ ติดต่อเข้ามาที่จะเป็น ผู้สนับสนุนรายการ ของศูนย์ข่าวทานตะวันนะคะ ค่ะ จากยอดผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นจากปี 2562 ถึง 2563 นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ มีผู้ติดตาม 156,000 ผู้ติดตามนะคะ แล้วก็มีผู้กดถูกใจประมาณ 75,000 ผู้ติดตามนะคะ ค่ะสรุปแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงของศูนย์ข่าวทานตะวันนะคะ ก็มีแนวโน้มที่พัฒนาขึ้นค่ะ เพื่อให้ เพจของศูนย์ข่าวทานตะวันเนี่ยมีความทันยุคทันสมัยมากขึ้นนะคะ มีการใช้ลูกเล่นที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ๆ เพื่อเป็นการดึงดูดความสนใจของผู้คนเข้ามานะคะ ก็ทำให้การนำเสนอข่าวนี้มีความหลากหลายมากขึ้น ผู้คนหันมาสนใจข่าวมากขึ้น ไม่เพียงสนใจแค่ข่าว อาชญากรรมหรือว่าข่าวที่ดังๆค่ะ ค่ะสำหรับการนำเสนอภาคนิพนธ์แล้วก็การนำเสนอการดำเนินงานจากอังกฤษก็ จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่คอยให้ความช่วยเหลือแล้วก็คอยให้คำแนะนำตลอดระยะเวลาการฝึกงานจนถึงการทำภาคนิพนธ์ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนวันนี้ขอขอบคุณค่ะ